เอ๊ะ หรือพิธา นนกุลแค่ตัวหลอก ย้อนคำทำนายหมอปลายถึงคนรู้ใจแอฟ ทักษอร ลุ้นใกล้เวลาเปิดตัว ลูกสาวเป็นคนอนุมัติ มาฟังคำตอบชัดๆจากปากเจ้าตัวแอฟ ทักษอร เป็นอะไรกับนนกุล ตอกย้ำกระแสคู่นี้ เผยอุ่นใจที่มีนนกุล หลังรู้ฝ่ายชายเททริปครอบครัว เรียกว่าผ่านเหตุการณ์ร้ายๆ ตอนนี้สาวแอฟ ก็เผยสภาพจิตใจหลังสูญเสียคุณพ่อ ที่เหมือนจะโอเคแต่ยังบอกไม่ถูก ตั้งแต่เสร็จพิธีก็ยังไม่ได้พัก ทำงานต่อทุกวัน ส่วนเรื่องที่หลายคนจับตาและอยากรู้ ว่าสถานะกับหนุ่มนนกุลชานนท์นั้นคืออะไร ตรงกับคำทำนายไหม คลิปนี้มีคำตอบ สถานะหัวใจตอนนี้จะเป็นสีชมพู ก็มีแฟนคลับวิเคราะห์นะคะว่าระหว่างนนกุลกับทิมพิธา แม่แอฟก็ไม่ติดไม่ว่าแฟนๆจะเชียร์ใคร ส่วนเรื่องความรักหมอปลายเคยทำนายเมื่อเดือนกันยายน ใครเป็นตัวจริงหรือทั้งสอง จะเป็นแค่ตัวหลอก มีลุ้นเปิดตัวเร็วนี้ดวงคุณแอฟฮอตสุด หลายคนไม่น่าจะมีแค่สอง มีการคุยแบบศึกษาดูใจจะคุยงานหรือสนิทกัน ตอนนี้แคนดิเดตมีสองคนไม่ใช่แค่ทิมพิธากับนนกุล แต่เป็นหนุ่มรุ่นน้องทั้งคู่ น่าจะเปิดตัวชัดเจนจริงๆช่วงปลายปีถึงปีหน้า ประกาศตัวชัดเจนเป็นเรื่องเป็นราว และลูกสาวเป็นคนอนุมัติ